สิบแปดสิบใกล้แล้ว เสียมาคุยไหมครับไปที่ได้แล้ว
ครับหัวหน้าคณะบั้งไฟนะครับหัวหน้าค่ายแต่ละคณะนะครับให้นำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานในที่หางออกไปทางซ้ายเด้อ นะครับมันสิได้ไล่หาหางนะครับง่ายเลยกับเพื่อผลประโยชน์ของ นะครับผู้นำเข้าและก็เจ้าของบั้งไฟ นะครับ
ไฟจะจุดฐานที่หนึ่งนะพี่น้อง
มีมีคนอื่นมาคุยบอ
ฐานที่หนึ่งจะจุด
สร้างกับปฏิทูสามสิบแปดสิบไปสามร้อยนี่
คือกันนั่นละ
มีบอ
ฐานที่หนึ่งจะจุดเนาะ
มันที่ได้กันเลยเนี่ย สามสิบสิบแปดสิบกับสี่สิบแปดสิบนี่
ฐานที่หนึ่งจะจุดบั้งไฟแสนขนาดท่อหานะพี่น้องเนาะ
คุยกันเขาคุยกันเขา นะครับช่วงนี้บั้งไฟก็เริ่มนะครับเร่งเข้าฐานแล้ว
ไฟหลายพี่น้องทำไมเนาะ
นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับของหัวหน้าค่ายแต่ละค่ายนะครับที่
เอาบอสามสิบห้าแปดสิบห้าเนี่ย สามสิบห้าแปดสิบห้า เงินหาหมื่นนี่เพิ่นมาสิสู่ให้นี่ สามสิบห้าแปดสิบห้า เด็กเงินบอเอาผู้เดียวบอก ครับ สามร้อยแปดสิบห้า
ไฟแสนสามเทพพี่น้อง
โอ้ไม่ได้ขึ้นเนาะอ้ายผมมาจากสามบังหนึ่งละ
ไฟแสนสามเทพเนาะ
เอ่อพี่พี่น้องขยับเลยครับขยับเลยขยับออก เดี๋ยวให้ให้เวลาเอาสิบวินาทีเอาคุยสามเทพฐานที่หนึ่ง
ไฟสามเทพ
เอาพี่น้องขยับครับขยับ
สามเทพจะจุดแล้วพี่น้องเนาะไฟสามเทพเนาะ ไฟแสนขนาดท่อหาเนาะ
เราจะปล่อยแล้วนะ อ่าเอาปลอดภัยครับปลอดภัยเชิญ
ฐานสองเป็นไงปลอดภัยบ่
เอาไกลอยู่ไกลอยู่
อ้าวครับเอา
มาสมหวังขยับเลยครับนิดนึงป๋า
เอาความปลอดภัยมาเป็นลำดับหนึ่งเนาะ
ป๋าครับ ขยับไปจังหน่อยผมจะปล่อยลง ป๋าเดี๋ยวจะพูดไหมออกมาครับออกมาก่อนอาจารย์สางกับเยียงเยียงไงเด้อผมจะปล่อยออกไปฐานหนึ่งก่อน
เออ
เอาเอาปลอดภัยครับเชิญ
เราจะจุดบั้งไฟในฐานที่หนึ่งนะครับเป็นบั้งไฟของทีมงานสามเทพโดยการนำเข้าของรุ่นสองห้าหนึ่งสองเลขกำกับคือ สามร้อยสามสิบห้าถึงแปดสิบห้า นะครับไฟทีมงานบั้งไฟ สามเทพขึ้นสูงสูงลงซาซาทำคะแนนได้เยอะๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ตอบเขาตอบเขาหางนั่นตอบเขา โอ้
อ้อหมุนตัวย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 แล้ว
ย หางทนบ่ไหว อ่ะจัดไปครับเทพไฟไฟขยับมาฐานหนึ่งเลยเทพไฟไฟ
ตัวยตัวยแล้วพี่น้อง
เทพไหลไว้บ่ เพิ่นคือห้องนกฮูกเพิ่นมาน่ะ ผู้เลี้ยงเพิ่นมาอะไรได้ไอ้คุยกับเพิ่นเบิ่งนั่น โอ้ยสามเทพนี่ลำเด้อหุ่นย่อยออกมาหุ่นละหุ่น
ไปลำดาบไปแล้วไปแล้วครับ
โอ้ ยสามเทพ
ไปแล้วพี่น้องไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว
ผ่านแล้วผ่านเลยเด้ออาจารย์สาง
ไหลเลยไหลเลย
ราคาที่คุยกันไว้นั่นหนักเลยหนักเลย
ไหลแล้วพี่น้องสามเทพ
อ่าซุปเปอร์แจ็คนะครับ อย่างว่าพี่เนี่ยจะภาพ มาถึงถึงจะเวลาจุดเอง นะครับ อยู่ในช่องฝาขาวและบางนะครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกันเนื่องจากว่าเป็นบั้งไฟกันไปแล้ว นะครับในช่วงจังหวะสุดท้ายนะครับ เป็นบั้งไฟที่ นะครับหางนกนะครับเทว่ากระยืดดอกได้นะครับอยู่ใน ฝาขาวในเรื่องพี่น้องเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน ครับ
ไฟลำดาบนะพี่น้อง สามเทพ
เรื่องน้ำหนักหางนี่เบาเป็นเบานะครับ เอาใจซอยในทางในช่วงต่อไปนะครับ
ลำดาบมันไฟลำดาบ
เสื่อมภาพภาพ
ตกไปยันของไฟ
ฮะ
ไฟตกไป
ยัง
ข้างไหนเว้ย
ยังท่านลงอยู่
สีสุดสีเขียวงามๆผมไฟ
ไผไผ่บ่
ตะกำเป็น
ลดระดับลงมาเบาๆนะครับในช่วงดำๆนะพี่น้องนี่เมฆเท่าดำนะครับก่อนจะเกิดมาในช่องขาวๆนะครับแจ้ง
ไผ่สิ่งแกล้งไผ่สิ่งไม่ส่วนมาก ส่วนมากเป็นแกล้งไผ่สิ่ง แกล้งไผ่สิ่ง
แกงว่าซิ่ง
ไผ่ซิ่ง
เป็นคือ
ซิ่ง
ร้อยสามสิบคะแนนผ่านไป
ร้อยสามสิบคะแนนผ่านไป
เสียดายความเบาดิเอาใจซอยครับทีมงานสามเทพ
ต่อไป
เรื่องเบาหนูแน่นอนของเพิ่น
อืม
ต่อไปเป็นสอสมหวัง
ลดระดับลงมาเบาๆนิ่มๆอีกบ่โดนบ่นานนะครับสิหลุดลงมาจากฝ่าเท่าดำสิมาเป็นฝ่า นะครับขาวแจ้งๆสักหน่อยหนึงนี่มีไล่บางๆนะครับเรียนบานเนี่ยเบิ่งน้ำกันลุ้นน้ำกัน หลุดลงมาลดระดับลงมาเบาๆอยู่ในฝ่าเท่าดำพื้นเดียวอีกบนรถมาหน้าจะมากระทบฝ่าขาวแจ้งๆที่เป็นจุดคือหัวรถเกียวนะพี่น้อง
อยู่ไส
ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไป
อยู่ไสวุบั้งไฟ
นะครับอีกบนรถมาหน้านะครับจะมากระทบไม่ไหวหนักเลยหนักเลย
อืมไม่ไหวหนักเลยหนักเลยเนาะ
เบิ่งนับกันลุ้นนับกัน อีกบนรถมาหน้าที่เป็นฝ่าดำคือที่ฝนตกนะพี่น้องคล้ายๆว่าเปิดฝนนะ ลดระดับลงมากระทบเคลื่อนตัวลงมาที่ฝ่าขาวไร้บาง กสิมากระทบก้อนใหญ่ข้างล่างนะครับจะเป็นหัวสั้นๆคือภูเขาน่ะ เป็นคือผาน้ำย่อยนั่นแหละ เป็นสั้นเป็นสั้นนะครับ นะครับอีกบ่โดนบ่นานจะเอาหัวปลายไม้นั่นแหละเบิ่งนับกันลุ้นนับกัน
บ่ได้หลายดอกพี่น้องบั้งนี่
ลำสูง วางท้าย ต่ำลงมาตึง
ตึง
สองร้อยสี่สิบคะแนน
มาหันมาคุยฐานสามเลยสอตะวันช้าง
สองร้อยสี่สิบคะแนน สองร้อยสี่สิบคะแนนนะพี่น้อง
มาพี่น้องมาคุยเนี่ยเพื่อมีปัจจัยอยู่ ประมาณเก้า